คานิมิโซะนะฮะ oyster gratin creamy กุ้ง เป็น gratin เหมือนกัน ซาชิมิรวมอุ้ยเต็มไปหมดเลย สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมากินข้าวที่ร้านนี้เลยนะฮะ Tai Omakase นะครับ ประมาณ ห้าร้อย เมตรจากโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านกันแล้วนะครับ อันดับแรกเลยที่เขาจะมาเสิร์ฟก็คือเป็นชุดเครื่องมือก็มีตะเกียบแบบนี้ถ้วยใส่โชยุ แล้วก็มีขิงกับวาซาบิ แล้วก็มีจานใบหนึ่งนะฮะ buffet นะครับมี สาม ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บวก มี หกร้อยเก้าสิบ บวก แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บวก ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บวก เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บวก หนึ่งพันหกสิบ กว่าบาท ถ้าจะไม่ผิดนะ เครื่องดื่ม refill ก็จะมีชาเขียวร้อน ชาเขียวเย็น เครื่องดื่มน้ำอัดลมน้ำเปล่าต่างๆ ก็จะสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเลย วันนี้ผมเอาเป็นชาเขียวเย็น ซึ่งไม่หวาน ถ้าเกิดเรากินเครื่องดื่มหวาน มันจะทำให้สมองสั่งการให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มเร็ว เริ่มต้นด้วยยำสาหร่ายก่อนเลย ใส่น้ำมันงาไม่มาก เมนูต่อไปจะเป็นสลัดนะฮะ ในนี้ก็จะมีทั้งปลาทูน่า ปลาแซลมอน กุ้ง ซาบะ หอยเชลล์ น้ำสลัด น่าจะเป็นน้ำสลัดงา เดี๋ยวราดไปเลย โอ้โหต้องหาโอกาสกินผักบ้างนะ ปกตินี่แทบจะไม่กินผักเลย แต่นี่ยังดีที่มันมีรสชาติของน้ำสลัดทำให้เรารู้สึกว่าเรากินได้ ผักเยอะมาก ผักเยอะมาก ผมนี่ติดนิสัยนะ ชอบกินให้หมดไปจานๆหนึ่ง แล้วค่อยไปเริ่มเมนูใหม่ ทำอย่างนั้นแล้วมีระเบียบมากกว่า หมดพร้อมผักเลยอะ ว้าว น้ำสลัดเขาอร่อยนะทำให้เรากินได้เรื่อยๆ เมนูต่อไปนี้จะเป็นคานิมิโซะนะฮะ มาพร้อมกับเตาย่างแบบนี้เลย ขาปู ไข่ ไข่นกอ่ะ แล้วก็มีอูนิ แล้วก็มีอิกุระไข่ปลาแซลมอน โอ้โห ดูขาดิ ใหญ่มาก ผมลืมตัว ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอะไรหรือเปล่า ปกติผมกินปูไม่ได้ เคยกินปูม้าแล้ว <laughs> แล้วผมผื่นขึ้น จะเป็นอะไรไหมเนี่ย มันปูคลุกไข่เน้นๆ ต่อไปจะเป็นเมนู oyster gratin creamy หอยนางรม มันต้องย่างก่อนปะ หรือว่ามันกินได้เลย อ่ะ ลองดูแล้วกัน หอยเป็นหอยเต็มคำมาก แล้วก็มันมีความครีมจากกาแตงด้านบนนะฮะ กินได้เลยไม่ต้องย่าง เมนูนี้จะเป็นกุ้ง เป็นกาแตงเหมือนกัน ดอกเกลือเหรอ อ่ะดอกเกลือ เค็ม ใช้มือมันเลย <laughs> กุ้งเขาหวานมาก สดสด น่าจะไม่มีเมนูที่เราต้องใช้มือแล้วแหละ เมนูถัดไปของเราก็จะเป็นซาชิมิรวม มีอะไรบ้าง มีปลาซาบะ มีปลาแซลมอน มีทูน่า หอยเชลล์ อามาเอบิหรือกุ้งหวาน ฮามาจิ ปูอัด แล้วก็ทาโกะหรือว่าปลาหมึกยักษ์นั่นเอง แซลมอนก่อนแล้วกัน จิ้มโชยุนิดนึง แซลมอนเขาสดมาก เด้งมาก ต่อไปเป็นทูน่านะฮะ น่าจะเป็น yellowfin นะ โอเคเลย เนื้อไม่ทรายมากเท่าไหร่ ต่อไปเป็นทาโกะหรือว่าปลาหมึกยักษ์ เหนียวนิดนึง เนื้อปลาหมึกยักษ์ก็จะไม่มีรสชาติตัวเอง เราต้องจิ้มโชยุหรือไม่ก็แต้มวาซาบินิดนึง ผมยังไม่แต้มวาซาบิเลย อ่ะ ซาบะแล้วกัน เดี๋ยวแต้มวาซาบินิดนึงก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าเขาให้มาแล้วไม่กิน นิดเดียวจริงๆ <laughs> นิดเดียว ซาบะมีความเปรี้ยวเค็มเล็กน้อยนะฮะ ต่อไปปูอัด อ่ะ อีกนิดนึงอ่ะ เยอะขึ้นมาแล้วนะ เริ่มแล้ว เริ่มรู้สึกแล้ว กุ้งอามาเอบินะฮะ ผมไม่จิ้มเพราะมันหวานในตัวอยู่แล้ว อันนี้จะเป็นฮามาจินะครับโห ลายก็สวยเนาะ วาซาบินิดนึงอ่ะ ฮามาจิเนื้อแน่น คำนี้จะเป็นหอยเชลล์นะ โอตาเตะ top มาด้วยอิคุระหรือว่าไข่ปลาแซลมอนนิดนึง หอยเชลล์หวานเด้งดีมากเลย สดหมดเลยอะทั้งหมดเนี้ยคานิมิโซะหรือว่ามันปูที่เรากินไปตั้งแต่ตอนแรกนะฮะชุดซาชิมิรวมเมื่อกี้ที่ผมเพิ่งกินไป นั่นก็คือใส่มาที่เดียวต่อหนึ่งท่านมาแล้วเมนูซูชิของเรา โอ้โห เต็มไปหมดเลย มีเอ็นกาวะ ปลาตาเนียผมสั่งไปสองโฟกราผมสั่งไปสองวากิวผมสั่งไปหนึ่งอีกะหรือปลาหมึกผมสั่งไปหนึ่งท้องปลาแซลมอนสั่งไปหนึ่งชูโทโร่ผมสั่งไปสองซาบะผมสั่งไปหนึ่งอามาเอบิ กุ้งหวานไซส์เล็กสั่งไปหนึ่งอูนางิปลาไหลสั่งไปหนึ่งหอยเชลล์สั่งไปหนึ่งฮามาจิสั่งไปสองเอาอูนิก่อนเลย นี่ อูนิเต็มคำ วาซาบินิดนึงอ่ะ จะมีความหวานมากขึ้น แล้วก็มีความเป็นทะเลก็คือมีติดความเค็มๆตอนปลายนิดนึงเมื่อกี้ลืมบอกไปยำสาหร่าย ต่อด้วยอีกะหรือว่าปลาหมึกนั่นเอง มีความเด้ง ถือว่าไม่คาวเลยอูนางินะฮะหรือว่าปลาไหลญี่ปุ่นนั่นเอง เนื้อปลาไหลละลายมาก มีความหอมหอมของซอส รสชาติซอสจะเด่นคำต่อไปเป็นปลาซาบะนะฮะ คำต่อไปเป็น หอยเชลล์กินวาซาบิบ้างดิไม่กินวาซาบิเลยอะแป๊บเอ้ย คุยกับตัวเองก็ได้ด้วย วาซาบิมันฮีนไม่หลาไม่จำ <laughs> อย่าใส่เยอะวากิวซูชิเนื้อชิ้นใหญ่ๆเลยมีวาซาบิดองด้านบนด้วย เนื้อเขาค่อนข้างบางแล้วก็ ซอสจะรสชาติชัดเจนต่อไปเป็นท้องปลาแซลมอนนะฮะ ที่เหลืออยู่ในถาดเนี่ยมีเด็กของดีทั้งนั้นเลย อย่างเช่นเอ็นกาวะอย่างเงี้ย ต่อไปเป็นฮามาจิ ต่อไปเป็นอีกุระหรือว่าไข่ปลาแซลมอนนั่นเองนะฮะเติมวาซาบินิดนึงนะ ไข่ปลาแซลมอนแตกในปากอามาเอบินะหรือว่ากุ้งหวาน กุ้งหวานสมชื่อจริงๆตับห่านโฟกรา ยั่วๆมาก คำนี้อยากนำเสนอเลย เป็นชูโทโร่ หรือว่าส่วนที่มันปานกลางรองมาจากโอโทโร่คือผมก็ไม่เคยกินโอโทโร่ไง เหมือนผังผืดเป็นเส้นๆในเคี้ยวด้วยถ้าวันไหนมีโอกาสได้กินโอโทโร่เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ฟังว่าเป็นยังไงไซส์มันดูใหญ่แล้วก็ ไม่รู้กุ้งอะไรอ่ะเดี๋ยวลองดู ความจริงนะท่านผู้ชมมันมีหลายเมนูเลยที่ผมไม่ได้สั่งแซลมอนด้ง beef ด้งแซลมอนพาสต้าอย่างเงี้ยมันก็ตัดกำลังนะ creamy อูนิพาสต้ามันน่าลองแต่มันตัดกำลังโรต่างๆเนี่ยมันก็จะมาหนึ่งจานมันจะมาสักสี่คำมันก็ตัดกำลังเหมือนกันก็คือมากินในราคานี้ให้มันคุ้มที่สุดในเมนูต่างๆที่ได้สั่งไปทั้งหมดถ้าใครอยากกินให้ครบอยากกินเมนูที่ผมไม่ได้สั่งก็ มาได้นะเรามาปิดท้ายกันด้วยของหวานดีกว่าที่นี่จะมีของหวานอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวนะฮะ mango pudding ทางร้านได้เปลี่ยนเป็นช็อกโกแลตพุดดิ้งแล้วนะฮะคัสตาร์ดพุดดิ้งแล้วก็ไอศครีมที่นี่จะมีเป็นแบบบริการตัวเองก็คือตั้งอยู่ด้านนอกมีมะนาวมีชาเขียวมีช็อกโกแลตมีวานิลามี rainbow แล้วก็อีกอันหนึ่ง จำไม่ได้ <laughs> อะไรแล้ววะแล้วก็มี banana crepe ซึ่งผมกินกล้วยไม่ได้ผมแพ้กล้วยนะฮะสั่งไปเป็น คัสตาร์ดพุดดิ้งแทนแล้วก็ผมไปตักไอศครีมเองมาก็เป็น ไอศครีมมะนาว เปรี้ยวจี๊ดถึงใจ ถือว่าล้างปากได้ดีเลยนะฮะ ทุกคนก็จะเห็นเวลาผมไปกินบุฟเฟ่ให้ดูผมจะไปคนเดียวตลอดเลย เวลาทุกคนกินบุฟเฟ่เนี่ยทุกคนก็ต้องไปกับเพื่อน กับครอบครัว กับพี่กับน้องกับแฟน สิ่งที่มันเป็นข้อเสียของการมากินบุฟเฟ่คนเดียวอย่างหนึ่งก็คือ มันไม่ค่อยจะมีโปรโมชั่นอะไรรองรับในการกินบุฟเฟ่คนเดียวเท่าไหร่ รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไปอีกอย่างหนึ่งนะ ในเมนูมันเขียนว่าคัสตาร์ดพุดดิ้งด้านบนมันจะมี น้ำตาลไม่ไหม้ เนี่ย layer ก็จะเป็นประมาณนี้ หวานหวานนมนม แล้วก็มีเกล็ดน้ำตาลด้านบนให้เคี้ยวกรึบกรับกรึบกรับเพิ่ม texture ในการ รับประทานของหวาน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมา ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครที่เป็นคออาหารญี่ปุ่น แนะนำเลยร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมชอบ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมาลองกัน ร้าน Tai Omakase นะฮะ ตั้งอยู่บริเวณ เยื้องๆโรงเรียนภูเก็ตไทยหัวมาประมาณ ห้าร้อย เมตร ร้านจะอยู่ซ้ายมือ เป็นที่ตั้งเก่าของร้านคารัมโบล่านะฮะ ยังไงก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาลิ้มลองกันได้นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ